ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแข
แ
น อ้อมกอดแม
ม่จะ
่ตะกอง
จอน
รักเจ้าจึงผูก รักลูก
ยำดูได้
ไม่อยากจาก ไป ไกล
นั่นจิ๊ด นั่นจิ๊ด
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่อยากจากไปไกลก่อน แม้เพียง
เป็น
ครึ่งวัน
วัน อันเด
ให้กายเรา
จะ
ใกล้กัน ให้ดวงตา
คุณตา
ใกล้ตา
ให้เจอ
ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
เนาะ
อะไรอีก อิ่มใดๆ โลกนี้ไม่มีเทียบเท
เย็บ
ี ยม อิ่มอกอิ่มใจ
หัวใจ
อิ่มรักลูกหลับนอน
เย็บดู นาน
น้ำนมจากอก
อด
อาหารของความอา
ตา
แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน
ตอน
สอนสั่ง
ตัน
ให้เจ้าเป็น เด็กดี
ดี
ให้เจ้ามี
ได้ได้
ให้เจ้ามีอะไร
ตาจัน
ให้เจ้าเป็น ความหวัง
ไม่ต่อ
ของแม่ต่อไป
ไป
ใช่เพียงอิ่มท้อง
เป็นดินดา น
ที่ลูกลำลองเพราะต้องการ
ไออุ่น
ไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน
มัน
ขอน้ำนมอุ่น จากอก
พูดจริงจริง
ดื่มกิน อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เยี่ยมยอด
เยี่ยมยอด พี่ปังบอกเยี่ยมยอด สุขสันต์วันแม่ค่ะ
ได้ได้จะดินมาเต็มที่
กินข้าวไข่เจียวตบมือเยี่ยมยอด
กินกินกิน ได้เปียกเยี่ยม ทาน
บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ